สวัสดีครับและนี่คือรายการถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป สี่ สนับสนุนรายการโดย My Melo ทรี in วัน ซีเรียลผสมธัญญาหารอร่อยได้ทั้งร้อนและเย็นและ จี อี Car for Cash ต้องการเงินสดรถคุณช่วยได้ครับ โอ้โหวันนี้มาสไวเลยนะเนี่ย ฮะ
รีบมาเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบมา
เดี๋ยวทิ้งเวลาไปแล้วลืมหมดเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวลืม
คือความรู้ที่มีอยู่จะลืมหมดเลย
อ๋อตอนนี้อย่าวิ่งนะถ้าวิ่งเดี๋ยวก็ช็อก แย่เลย
ไขมันหรือความรู้
คิดเอาเอง อ้าวดูที่ใครมาบ้าง น้องเฟรม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เต้ย
สวัสดีครับ
เว้ง
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
และน้องคิม
จะเอาเอาอาม่านิดนึงนะคุณคุณเคยเห็นอาม่าที่กลางพัดไหม
อ๋อ ไม่ ไม่ไม่ อันนั้นก็ทำเป็นแบบหน้าแมวไงใช่ไหม
แมวเหรอ
หนวดแมวใช่ป่ะอะไรเงี้ยป่ะ
หนวดแมวต้องทำอย่างนี้
ไม่ไม่อันนี้อะไรป่ะ สี่สิบกว่าแล้วครับ วันก่อนผ่านไปสามข้อรู้สึกไงบ้าง
สบายสบายความรู้ยังอยู่เลยเยอะ
โอเค วันนี้หายากๆมาให้ ง่ายไปใช่ไหม
ง่ายไป
ได้เดี๋ยววันนี้จะรู้สึกแน่โดยที่วันก่อนเรามีผู้ช่วยอยู่ คนไหนอยู่ครับ วินมาลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อเลยไหมครับ
ต่อเลยค่ะ
เอาเลยฮะ
ศิลปะดนตรีปสาม ศิลปะดนตรี
อ้าวมาศิลปะดนตรีปสาม เจ็ดพันบาทครับ เสียงเครื่องเป่าในเพลงนี้บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีชนิดใดกอไก่ทรัมเป็ตขอไข่แซกโซโฟนคอควายคลาริเนต นี่นี่
หลอกดาว หลอกดาว
หลอกดาวเหรอ
หลอกดาวมากเลยคือเขาถือทำเป็ดอะไม่ใช่
เราไม่ใช่หลอกดาวแค่นี้เดี๋ยวเราจะมีมากกว่านี้ด้วย
เออยังไงต่อ
อ่า อ่าเป็นไง
อ่านี่ใช่อันนี้ใช่ไม่หลอกดาว
หนึ่งสองแล้วเดี๋ยวดูแบบที่สามอ่ะดู
เดี๋ยวนะคะคุณคะ คุณคืออัน คนคนตะกี้ที่เขาไขข้อไม่ดีเหรอคะเป่าเสร็จเขาจะล่วงลงล่วงลงตลอด
เขายืนนานไม่ได้เขาจะล่วงไปฮะ
เป็นอะไร
ครับ
หลอกดาวอีกเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นคุณโก้เป่าทีไรคุณโก้จะเหมือนคางคกกินแมงเม่ามาก
อืม
ดูแก้มเลย
อืม
คือแก้มจะแบบนี้เลย
อืมอืมนี่เลย เอาเพื่อนตอบแล้ว
ของเรา อ่า
จะตอบไหม
ตอบแล้ว
กดเลย อ้าวตอบว่า
เขาไข่แซกโซโฟน
ขอไข่แซกโซโฟนครับนี่ครับ และข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกก็คือ แซกโซโฟนนั่นแหละครับ แต่วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคนที่เป่าเพลงนี้จะมาเป่าให้ฟังในรายการเราด้วย ไปฟังกันเลยครับ คุณโก้มาเองฮะ โอ้โหนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะครับครับ
คุณครูคะคุณครูคะ
ครับ
อันนี้เจนนิเฟอร์คิมตัวปลอม คนรักแร้ดกมากไม่เคยปล่อยให้ยาวขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเจนนิเฟอร์คิม ชื่อเขาชื่ออะไรทราบไหมฮะ
ชื่อ
เจนนิเฟอร์ซิมครับ
บอกว่าให้ปรับปรุงเรื่องขนรักแร้นิดนึงนะลีลาเนี่ยลีลาเราให้ร้อยห้าสิบเลยแต่ขนรักแร้เราตัดออกอีก
เรือใช้ได้เลยแล้วหยุดเลย นะฮะ
ร้อยยี่สิบ
นะก็ ก็ต้องขอขอบคุณเจนนิเฟอร์ซิมนะกับคุณโก้นะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นอกจากเกลียดพิธีกรรายการนี้แล้วนะเกลียดรายการนี้ด้วย ทำได้
คนอะไรทำได้เหมือนจริงๆ
เออ
อืม เวน นายทำดีมาสองแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ไป ไปครับ
สวัสดี
อ่ะเลือกผู้ช่วยกันต่อไปครับ
โอ้ยน้องฟิล์มน้องฟิล์ม
เฮ้มาลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าวได้ฟรีมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาสี่ข้อด้วยกันแล้วนะครับข้อต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นพักสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าท้องจะแข็งไปนิดนึง เพราะว่าหัวเราะไม่หยุดนะครับเจอคู่แฝดกันคิมกับซิมเจอกันยังตกใจไม่หายอีกสักครู่มาพบกันครับ